สวัสดีค่ะทุกคนเอนะคะจากช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันหยุดของเอนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติในป่านะคะ มาเดินป่ากัน แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูเห็ดค่ะ ซึ่งฤดูนี้นะคะ เห็ดออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นลำธารเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในป่านะคะ เห็นไหมเป็นธรรมชาติในช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ย มันก็จะร่วงนะคะใบไม้ก็จะร่วงหายไปนะ ตามไปดูกันนะคะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ
โอ้ โอ้ ค่อยๆค่อยๆ
ทุกคนคะ นี่เจอน้องเห็ดเป็นเป็นแบบนี้ทุกคนคือไม่รู้เหมือนกันว่า มันเป็นเห็ดอะไรนะคะ เต็มเลย ก็ไม่รู้ว่ามันทานได้หรือเปล่า นี่ มันเป็นเห็ดแบบนี้นะคะ สีสันสดใสเลย มันอยู่ริมทางข้างถนนนี้นะคะ ว้าว เหมือนเห็ดของเล่นเลยนะ เต็มเลยค่ะข้างใน
อืม
นี่นะคะมันจะออกบานๆแบบนี้
ขึ้นเยอะเลย
หัวมัน
อืม
นี่ หัว อุ้ยอันนี้มันจิ้มพอมันเป็นตุ่มๆมันมันจะเป็นสีนี้
เยอะเลย
เยอะเลยอะ
โอ้ทางโน้น
อันนี้มันกำลังเป็นสีแดงนะ
นี่ทางนี้เกิดขึ้นได้
นี่กำลังเปลี่ยนสี
เยอะเยอะ
นี่ เต็มเลย น่ารักอะมันเป็นตุ่มๆอะ
อืม
ตุ่มๆสีแดง ว้าว เราก็ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ เราก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆกันเยอะมากๆ นี่
ที่นี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ
เห็ดเยอะมากๆ ก็มีหลายพันธุ์มากเลย ก็ไม่รู้ว่าอะไรทานได้อันไหนทานไม่ได้นะ ก็ต้องคอยระวังกันด้วยนะ
อ่า
ป่ะพี่แมว เราพาเพื่อนๆไปดูเห็ดนะคะ เจอแล้วเห็ด อันนี้เป็นเห็ด เห็ดชื่ออะไรพี่แมว ทานได้ด้วย
อืมฮึ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวต้องถาม
ฮะ
Google ก่อน
<laughs> เป็นเห็ด เห็ดฟางหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เขาบอกว่ากินได้นะ
ไม่
ก็
ไม่
มันจะขึ้นอยู่ตามข้างทางแบบนี้เลย นี่นะคะ แต่เราก็ไม่กล้าเก็บกิน เห็นมีคนเขาเก็บเยอะนะ
อืม
นี่
นี่ไงมาแล้ว
เห็ด เยอะเลย เป็นลำธารในป่านะคะ ซึ่งเป็นป่าที่เขาไว้สำหรับเดินออกกำลังกายนะคะ สามารถเดินได้เป็น ชั่วโมงชั่วโมงได้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางตลอดนะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ สามารถพาสุนัขเดินได้ด้วย ธรรมชาติสวยๆค่ะ เรื่องรู้สึกว่า เอรู้สึกว่าเอ่อสะพานตรงเนี้ย มันเคยพังไปนะ เพราะว่าอาจจะโดนพายุพัดนะ มีช่วงที่แบบว่าพายุ ฝนตกแรงมากๆนะ สะพานหลุดไปหักไป นี่น่าจะเป็นอันใหม่ ใหม่เอี่ยมเลย เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบธรรมชาติก็ชมคลิปนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ที่ทำกิจกรรม
แม่น
นะคะ บริเวณหนึ่งนะสำหรับ จักรยานนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณที่ไว้สำหรับจักรยานนะคะ เขาทำไว้ให้จักรยานเห็นไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
ได้เล่นแบบ ผาดโผนเนาะ adventure เนาะ นี่ก็ดีมากๆเลย จะได้ไม่ต้องไปเล่นแบบว่า ในสถานที่ชุมชนนะคะ ก็โซนฝั่งทางนี้ นี่นะคะ จะมี ทั้งแบบว่า ธรรมดาอันของเด็กนะก็จะเป็นเหมือนไม้กระดกอะ แล้วก็ เป็นอีก ระดับหนึ่งแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งสำหรับผู้ใหญ่นะแล้วก็อันนี้ ระดับ สูงสุดเลยที่แบบผาดโผนที่สุดนะก็ต้อง ระมัดระวังอย่างมากนะคะในการเล่นเนาะ อันนู้นก็เป็นไม้กระดกนะเป็นไม้กระดกอ่ะ
แต่ว่าเป็นของของจักรยาน
อ๋อจักรยานให้สำหรับจักรยานนะไม่ใช่คนกระดกนะ
ใช่
ก็ใครมีจักรยานก็สามารถนำมาเล่นตรงนี้ได้นะคะ ก็ จะมองดูแล้วก็เหมือนเป็นป่านะคะแต่เป็นป่าที่เขา เป็นป่าที่ปลอดภัยนะสำหรับ ปั่นจักรยานแล้วก็เดิน walking นะเดินป่านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนี่ อันนี้สำหรับ คนกระดกนะ เออตอนเด็กเราก็เคยเล่นนะเพื่อนจำกันได้ไหม กระดกกันนะเออดีดีดีเขาอุตส่าห์ทำแบบนี้ไว้ให้เนาะค่ะฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะคะที่ไว้เล่นจักรยาน จักรยานวิบากนะ มีทั้งสำหรับเด็กน้อยๆ มีหลายระดับให้เลือกนะคะ ก็สามารถเลือกเล่นได้ ธรรมชาติสวยงามมากๆ
สกิลปาร์ค
ปั่นจักรยาน เป็นที่น่าเล่นมากๆสำหรับคนที่มีจักรยานวิบากเนาะ ก็จะมีคำแนะนำคำแนะนำให้ด้วยนะ วิธีการเล่นก็ต้องระวังอะไรบ้างนะคะ ก็มีแต่ละอย่างให้เลือกด้วยนะคะ ว่าอันไหนที่สมควรจะเล่นแบบไหนเนาะ ดีมากๆเลยค่ะนะคะเขาจะเล่นประมาณนู้นนะคะ นู่น เออน่าเล่นอย่างนั้นนะ น่าสนุก กระโดก <laughs> ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงสะพานตรงนี้นะคะ โอ้อันนี้สูงมากๆเลยอะทุกคน
อันนี้สูงมากโอ้น้ำใสจริงนะ
โอ้ ทางนี้เราไม่เคยเดินนะคะ
อืม
โอ้
อันนี้ก็คือมาจาก
สูงมากเลยค่ะ ก็น่ากลัวนิดนึงนะ มีหน้าก็ทำสะพานแข็งแรงขึ้นน่ะ
เราชอบออกทางเข้านะครับเราชอบเข้าทาง
นี่เราไปทางนี้นะ
ดังนั้นแล้วเราก็ต้อง
เดี๋ยวเราลองไปดูว่าข้างใน จะไปโผล่ออกทางไหนนะคะ เราก็มาเดินหาดูเห็ดกันด้วยแหละ ว่าจะมีเห็ดตรงไหนหรือเปล่า ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ แล้วทางเข้าทางไหนอ่ะ
ทางเข้าเราต้องไปออกทางเข้าคราวนี้ ที่เห็ดพิษ
โอเค
รู้แล้วมันคือเห็ดพิษ
น่าเจอเห็ดอีกแล้ว ทุกคน อันนี้
อืม
อันนี้สรุปว่าเป็นเห็ดพิษนะคะ
ทานไม่ได้
ทานไม่ได้นะ
ไม่น่ามันเยอะ
สีมันสวยอะแต่ว่ามันอันตรายนะคะ
อืมโอ้
เห็ดพิษในป่านะคะ
เจอเจอในป่าแล้วครับ
ใครอยากเก็บมาทานนะ สีแดงๆอะ เนี่ยมันขึ้นเต็มเลย เห็ดพิษนะ เพราะว่าไปดูใน Google มา <laughs> เขาบอกว่าเห็ดพิษ นู่นเต็มเลย สีแดงๆส้มๆ เป็นเห็ดพิษนะคะ นี่ เต็มเลยอ่ะ เห็นไหมทุกคนในป่าจริงๆอ่ะ แต่ก็ทำทางเดินไว้หลายๆทางเลยนะ ให้คนเดิน เดินออกกำลังกายเดินเล่น แล้วก็ปั่นจักรยาน เฮ้ย จะหลงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ส่งนู่นทางออกแล้ว
<laughs> ใครๆคงคิดว่าเฮ้ยระวังหลงป่านะ มันไม่หลงหรอก เพราะว่ามันมีทางออกได้ออกได้ทุกทางเลย แต่ว่ามันจะเดินไกลหน่อย
เดินอ้อม
แต่กลางคืนแล้วก็ห้ามเดินแหละ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะทุกคน แดดยังออกเปรี้ยงๆอยู่ เขาจะมีป้ายบอกทางทุกทุกระยะเลยนะคะ สีเขียว
อืม
นี่ทางนี้ก็ไปได้
อืม ทางนี้ก็ไปได้
ไปได้หมดเลย
ถ้าถ้าไปทางนี้มันออกเหรอ
ฮะ
เราไปทางนั้นดีกว่า
ไปไหนอะ งง
นี่
ไปได้หรือเปล่า
ป้ายมันป้ายมันบอกอยู่เห็นไหม
เพราะมันไปได้หมดเนาะ
อืม
นี่ถ้าใครชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็มาเที่ยวเมืองนี้กันได้นะเป็นเมืองในป่าในเขามีแต่ภูเขานะ
มันบอก ที่ป้ายบอก
แล้วก็มีป่าให้เดิน
อืม
ก็จะเป็นป่าสนนะคะ
อืม ออกต้นไม้ป่ะ
นี่บอกชื่อต้นไม้
เนาะ
อืม
ดีจัง
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ทุกคนก็พามาดู ภูเขา ต้นไม้ธรรมชาติสวยๆนะคะ ดูความเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมีเห็ดด้วย เห็ดเกิดขึ้นนะ เห็ดออกดอกในป่านะคะ
เห็ดป่า เห็ดป่า
จะมีทั้งเห็ดพิษ แล้วก็เห็ดที่กินได้ด้วย พิษ สีมันสวยนะ หน้าตามันสวย อยากเก็บกินนะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ก็เห็ด อันนี้ไม่รู้พิษหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่กล้าเก็บนะ เยอะแยะเลย เห็ดพิษนะคะ สีสวยมากๆ ธรรมชาติสวยงามจริงๆ เห็ดนะคะ เห็ดสีแดง นู่น อันนั้นยังไม่เป็นในเม็ดเม็ดขาวๆนะแต่สีมันสวยเนาะ
อ่า ใบไม้ก็เลยร่วง
ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว ในป่า พาทุกคนเข้าป่า นี่นะคะ รอบ ป่าจริงๆ ใบไม้เริ่มร่วงแล้วค่ะ เพราะว่ากำลังจะหมดฤดูร้อนนะคะ เข้าฤดู ก่อนหน้าหนาวแล้วนะ ใบไม้ก็ จะหายหมดละ ก็จะเหลือแต่กิ่ง พอฤดูหนาวแล้วหิมะอาจจะตกนะ ไม่รู้ปีนี้มันจะตกหรือเปล่านะ ก็ ถ้าตกเนี่ย เอจะถ่ายบรรยากาศวัน หิมะตกให้เพื่อนดูแน่นอนค่ะ ปีที่แล้วก็เคยถ่ายให้เพื่อนดูแล้วนะ เพื่อนย้อนไปดูได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ อืม โห ดอกใหญ่มากๆเลย
นี่นั่นมันบานแล้ว
มันมาแล้วไม่ตูมแล้ว ถ้ามันยังอันเล็กๆอยู่มันก็จะตูมๆนะ
นี่ไงอันเล็กๆอยู่มาดูดิ
นี่
เนี่ย
อันเล็ก
เนี่ย
ๆ มันก็จะตูมอยู่ น่ารักน่ารักอะ
ขุดให้ดูนี่ เล็กๆเห็นไหม
ไหน
มันจะตูมขึ้นมา นี่อันนี้ก็มี
เฮ้ย มืออย่าไปจับจมูกนะ
นี่ เห็นไหม
มันเป็นอันเล็ก
เล็ก นี่เห็ดอะไรไม่รู้มันไม่ใช่พันธุ์ของมัน นี่ไม่ใช่ไม่ใช่พันธุ์ของมันนะ
ใช่ไหม อืมนู่นไงเต็มเลยมันกำลังขึ้น
ไอ้นี่คงจะคนละพันธุ์กันเนี่ย
พันอะไรอ่ะ
มาดูแล้วเนี่ย ไม่รู้คนละพันธุ์กันนะ
อืม
แน่นอนนี่เห็นไหม
ใช่เป็นหัวดำๆไหน
นี่ เออหัวดำๆเนี่ยพันธุ์เลย อืม
อืม
ดู
เห็ดเยอะมากๆเลย
โอ้นู่นนู่นนู่นโอ้เยอะ
นู่นไงขึ้นเต็มเลย
เยอะเนี่ยต้องมาดูอีกรอบนึงนะ
อืม
เนี่ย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 เป็นเห็ดอะไร อันนี้พวกนี้น่าจะกินได้แต่ตัวนี้เป็นพิษนี่
เฮ้ยเป็นพิษอย่าไปจับมัน
อืม
นู่นไงเป็นพิษเต็มเลย
โอ้นู่นนู่นนู่นเต็มเลยเห็นไหม
สีแดงๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะ อืม นี่เห็นไหม นี่ อืมอ๋อนี่น่าจะกินได้
อืมที่เขามาเก็บกันนะเนาะ
อืม อืม
ใช่เห็ดเยอะมาก
เต็ม เต็ม น่าจะกินได้
ๆเนี่ย
อืม
มีหลายพันเลย เยอะมากทุกคน
ต้องไม่ใส่คนที่
ก็ต้องเป็นคนที่รู้นะว่ามันเป็นเห็ดอะไร
นี่ไง ดอกใหญ่มัน มาดูดิมา นี่ดอกใหญ่มัน
อย่าไปจับมันสิคะ
อืม นี่ดอกดอกนี้นี่เขาเก็บไปกินกันเนี่ย นี่อันนี้ชัวร์กินได้
กินได้ชัวร์นะ
อืมกินได้ชัวร์ เราให้เพื่อนๆดู
อุ้ย
สวยไหม
หนามากเลยอ่ะอวบอวบมากอ่ะ
ใช่ นี่สวย
อวบสวยอ่ะ
ออกสวย
เออ
อืม แต่มองดูแล้วนี่เต็มเลยนะเนี่ย
อืม
ถ้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนี่
นู่นไง
นี่ดอกใหญ่
หุยใหญ่มากเลย
นี่ ใหญ่มากเจอแล้ว
บักใหญ่เลย
อืม นี่เห็นไหมอันเนี้ยกินได้ชัวร์
เฮ้ยใหญ่เกิน
อืม
น่ากลัว
มันจะลื่นๆคุณพัดบอกจะลื่นๆใช่นี่เห็ดผึ้ง
น่ากลัว
อืม
กินได้เหรอ
กินได้ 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 แต่เราก็ไม่กล้าหรอก
เฮ้ยอย่าพึ่ง ถ่ายรูปหน่อย
อืม
โห
มันกำลังเกิดเกิดอีก
แล้วมือก็ไปจับมันแล้วเจอน้ำก็ล้างมือหน่อยนะ นี่เห็ดกินได้ใช่ไหม
อืมเห็ดกินได้ออกเยอะเลยตรงนี้
ขาวๆอ่ะ อืม
โน่น
เต็มเลยค่ะ
โอ้
นี่ อันนี้น่าจะกินได้แหละ เห็นไหมคะ เต็มเลยทางนู้น
เป็น
อืม
เยอะมาก
เป็นกอบเป็นกำเลย
นั่นน่ะ สวย
เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลย นี่ดอกบาน ก็น่าจะกินได้แหละ เห็นเขาว่ากินได้กันนะ นี่ถ้าเป็นบ้านเราก็เก็บไปกินหมดแล้วเนาะ
ไม่เหลือ
เออ จะไปขายด้วย นี่ นี่ดกมากเลย ขายได้นะ แต่ที่นี่เขาไม่ไม่สนใจกันนะ เขาไม่กินนะ นี่นะคะเยอะเลย เต็มเลย สรุปว่าเราหาทางออกไม่เจอนะ เราก็เลยมาทางเดิม กลับทางเดิมนะคะ นี่ ลึก
อุ้ยปลาแซลมอน
หืม
แซลมอนแซลมอน ที่ตัวอาละ
สูงมาก
หัวกาละ เฮ้อบักยอ บักยอ
หืมหกยอ มาหาทางออกกันดีกว่า ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับออกไปค่ำ
ที่เรามาจากทางนู้น
เราไม่กล้าเดินไปข้างในสุดนะ เพราะว่า
ที่เรามาจากทางนี้
มันไกล
ที่เรามาจากทางนู้น
มันลึก สามารถขับรถมาจอดตรงนี้ก็เดินเข้าไปได้นะ หรือว่าเอาจักรยานเข้าไปปั่น
เขาบอกแล้วให้
มันไกลมากๆ <laughs> ฮะ
เรามาจากทางนู้น
ไปที่พักเขาแล้ว เราต้องกลับทางนี้ อันนี้คือทาง ที่เรามานะคะ เราก็ออกทางเดิมแหละ เพราะทางนั้นเรา ที่ว่ามันไกลมากๆเราไม่ไป
โอ้สนุก
เฮ้ยไม้กระดก
สนุก
น่าสนุก น้ำใสมากเลยอ่ะ
อืมนั่นเป็นหินหินก้อนใหญ่
อืม
น่าจะเป็นเพชร เพชรเจือมา
มีต้นแอปเปิลด้วย
เขา
แอปเปิลเขียวเดินไปแล้วอุ้ยน้ำแรงมาก
ใช่
ถ้าเราลงไปเราก็โดนมันพัดไปแน่นอนเลย
ใช่ เอ่อพาเพื่อนๆข้ามไปฝั่งนู้น
เฮ้ย
แล้วเราเราจะเป็นคนที่ไปก่อน
อย่า โนเดี๋ยวมันตก
ไม่มันไปได้
แมว แมว กลับมา
no ทางโน้นมันมีทางอยู่
แมว
ไม่ต้องกลัวมันเป็นความเสี่ยงอันตราย
หาเรื่อง เดี๋ยวมันตก คนหาเรื่องนะเดินในข้ามขอนไม้อ่ะ ดูสิทุกคนตกไปน้ำพัดไปหาไม่เจอ วิ่งตามอีก ขึ้นมา อย่าลงไป ดูคนซน
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยอ่ะ เย็นจริง
ล้างมือเสร็จแล้วมาเร็วๆลงไปเล่นไหม
ๆน้ำเย็นมากเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะเย็น
ถ้าตกไปเมื่อกี้ทำไงเนี่ย ออกมาไปแล้วเร็วห้าโมงแล้ว
มันบอกว่า
พี่แมว
จะคานโรถ ไปทางไปคานโรถ
ไปแล้วกลับ
เดี๋ยวกลับเนี่ยจะคานโรถ
ไม่ไปแล้ว พูดอะไรไม่ฟังเลยอ่ะคนเนี้ย กลับแล้วมันมืดแล้วลงมา เร็ว ป่ะ
นี่เขาบอกว่าออกไปดูแจ็คบัตรรถ
ไม่ไปแล้วแจ็คพาโรมันไกล โอ้ย
โจลี่โจลี่แจ็ค คนละทางกันเลยโจลี่แจ็ค
ถ้าตกไปเมื่อกี้ทำไงเนี่ย
ที่ตก
ตกอันตรายอย่าเล่นกับน้ำ
ลงไปก็เย็น ชื่นฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ว่ายน้ำมันก็ไม่เป็นเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้พามาดูธรรมชาติในป่าเขาสวยๆนะก็พามาดูเห็ดกันด้วยมีเห็ดเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะทั้งเห็ดกินได้และเห็ดกินไม่ได้เห็ดมีพิษเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเก็บเห็ดนะคะต้องเช็คดูดีๆก่อนนะว่าเห็ดอันนั้นนะสามารถกินได้หรือเปล่าอาจจะเจอเป็นเห็ดพิษได้นะ แล้วก็วันนี้เป็นไงคะธรรมชาติสวยมากๆเลยเนาะเขียวชอุ่มเลยสุดท้ายนี้นะคะเอก็หวังว่าคนที่ชอบธรรมชาตินะคะป่าเขาลำธารนะคะเพื่อนๆจะชอบนะคะฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอด้วยนะคะแล้วกลับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะก็คอยกดกระดิ่งไว้นะจะได้ทราบว่าคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย